อัปเดตข่าววันที่ 3 เมษายนนะครับในฝั่งของ traditional market สงครามยูเครนรัสเซียเนี่ยก็ยังยืดเยื้ออยู่นะครับก็จะมีการโจมตี บางเรื่องเกิดขึ้นนะครับตอนนี้แล้วก็ฝั่งของตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็มีข่าวที่จะ impact ตัว Bitcoin altcoin หลายๆส่วนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกัน แล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับหนังใน Netflix เนาะที่ชื่อว่า Trust No One นะครับที่ชาวคริปโตต้องดูเลยนะครับผมก็จะมาเล่ารายละเอียดให้กับเพื่อนๆฟังกันเดี๋ยวไปดูกันในคลิปเลยครับ สวัสดีครับผมก๊อฟลองทุนนะครับก่อนอื่นอยากจะขอให้เพื่อนกดไลค์กด Subscribe กับทางช่องนิดนึงนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานลองทุนของเรานะครับซึ่งข่าววันนี้เราจะมาคุยกันในหลายส่วนเลยนะครับในฝั่งคริปโตเคอเรนซีในฝั่งของสงครามยูเครนรัสเซียนะครับแล้วก็เรื่องหนัง ใน Netflix นะครับที่ชื่อว่า Trust No One นะครับที่เกี่ยวกับตลาดคริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับที่มีปัญหาเรื่องการฉ้อโกงกันนะครับประเด็นตรงนี้ผมว่าน่าจะจับมาคุยกันนะครับแล้วก็รายละเอียดเนี่ยยิบย่อยเพื่อนๆเนี่ยที่อยู่ในตลาดคริปโตเคอเรนซีก็น่าจะได้ประโยชน์กันนะครับเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันในตัวหน้าจอเลยครับแล้วในเรื่องแรกนะครับที่ผมอยากจะพูดคุยก็คือตัวหนังที่มีชื่อว่า Trust No One นะครับหรือว่าชื่อภาษาไทยเนี่ยก็คือล่าราชาคริปโตนะครับตอนนี้มีใน Netflix แล้วเพื่อนๆสามารถไปดูกันได้นะครับซึ่งหนังเรื่องนี้ลุงตู่ก็ได้มาประกาศด้วยว่าชาวคริปโตเนี่ยต้องเข้าไปดูนะครับซึ่งผมลองเข้าไปดูแล้วเป็นประโยชน์กับเรามากๆเลยนะครับสำหรับตัวคริปโตหรือว่าความเชื่อมั่นในเหรียญเนาะหรือว่าความเชื่อมั่นใน Exchange นะครับซึ่งเนื้อหาของเขาเนี่ยเขาพูดว่าตัวหนังสารคดีเนี่ยที่ทำขึ้นมาตอนนั้นน่ะมันเป็นเกี่ยวกับ Bitcoin เนาะแล้วก็มูลค่าของ เงินที่สูญเสียไปนะครับสำหรับชาวแคนาดานะครับที่เขาเอาเงินไปลงทุนใน Exchange หนึ่งเนาะประมาณ200กว่าล้านนะครับดอลลาร์เนาะซึ่งเยอะมากๆนะครับซึ่งบริษัทที่มันมีเรื่องเกิดขึ้นเนี่ยก็คือชื่อว่า Quantica CX นะครับเป็นตัวแทนแลกเปลี่ยนเงินคริปโตเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดในแคนาดาเนาะแล้วก็มีเพียงคนเดียวนั้นที่สามารถถอนเงินตรงนี้ได้นะครับก็คือ CEO ของเขาในเรื่องเนี่ยชื่อว่า Jerry Cotton นะครับซึ่งเขาเนี่ย ได้มีการแบบไปเที่ยวรอบโลกเนาะในช่วงตลาดที่มันบูมมากๆแล้วก็เป็นคนแบบ friendly สนุกสนานอะไรเงี้ยนะครับในเนื้อเรื่องแต่เพียงไม่กี่วันเนี่ยก่อนที่ตลาดมันจะ drop ลงมาแรงๆเนี่ยเขาก็ได้เสียชีวิตนะครับซึ่งเสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตแบบปริศนามากๆแบบอยู่ดีก็ตายอ่ะในโลกโคลนอะไรเนี่ยที่เขาพูดถึงนะครับแล้วทำให้เงินที่มัน ถูกล็อกอยู่นั้นเนี่ยไม่สามารถถอนเงินออกมาได้ก็จะมีการสืบสวนนะครับของนักลงทุนรายย่อยหรือว่านักข่าวต่างๆที่เข้าไปสืบเรื่องตรงนี้นะครับแล้วสรุปได้ว่าตัวเงินเนี่ยมันมีการโอนออกมาด้วยจากตัว address นะครับที่เป็น address ที่เป็น cold wallet ของเขานะครับซึ่งตรงนี้ก็บ่งบอกได้ว่าเขาอาจจะมีการยักยอกเงินออกมานะครับหรือว่าอาจจะเป็นการสร้างเรื่อง ว่าเขาตายเนี่ยนะครับเพื่อที่จะฮุบเงินก้อนนี้นะครับแต่หนังเรื่องนี้มันสอนให้เรารู้ว่าการที่เราจะอยู่ในโลกคริปโตเนี่ยเราไม่สามารถเชื่อใครได้เลยนะครับหรือว่าตัว keyword อันนึงที่ ผมได้ฟังจากทางพี่ตั้มบ่อยๆเนาะก็คือ not your key not your coin นะครับทำให้เราเข้าใจคำนี้มากขึ้นเนาะว่าถ้าเราไม่ได้ดูแล key ของเราเอง หรือว่าเก็บกุญแจของเราเนี่ยเหรียญนั้นหรือว่าคริปโตนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ของเรานะครับ อันนี้ก็จะสอนให้เรารู้ว่าเราควรจะต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยของทรัพย์สินของเราหรือว่าความมั่งคั่งของเราให้มากขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาเงินทั้งก้อนเนี่ยไปฝากไว้ในที่เดียวหรือว่า exchange เดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องความปลอดภัยที่เราอยากจะมา sharing ให้กับเพื่อนๆนะครับ ในเรื่องของ Trust No One ก็ลองไปดูกัน คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ คราวนี้ อันที่2นะครับที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือตัว Bitcoin เนาะที่มีการขุดครบละนะครับ ก็คือ 19 ล้าน Bitcoin นะครับ ก็จะเหลืออีก 2 ล้าน Bitcoin เท่านั้นนะครับ ที่หลังจากนี้จะมีการขุดเกิดขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูนิดนึงนะฮะ ตรงนี้ผมอยากจะให้เพื่อนเห็นว่าความแข็งแรงของมันเนาะในการขุดเนี่ยมันจะแข็งแรงมากขึ้นก็คือสามารถขุดได้น้อยลงนะครับ หลังจากนี้เรื่อยๆนะทุก 4 ปี เราเรียกว่า halving นะครับที่เกิดขึ้น แต่คราวนี้มันจะเหลืออีก 2 ล้าน ซึ่ง 2 ล้านตัว Bitcoin เนี่ยที่มันเกิดขึ้นน่ะเขาบอกว่าจะใช้ระยะเวลาอีกประมาณ 100 ปีนะครับกว่าจะครบนะครับ ซึ่งพอมันครบเสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นน่ะคนที่เข้ามาขุดเนี่ยก็จะได้ตัว rate หรือว่าค่าธรรมเนียมในการขุดเนี่ยจาก transaction ที่มันเกิดขึ้นเท่านั้น ก็จะไม่ได้จากการที่ Bitcoin มันเกิดขึ้นละนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ผู้คนในโลกคริปโตนะเอามาพูดกันในวัน2วันที่ผ่านมานี้นะครับและอีกอันนึงนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือตัว Top 5 คริปโตที่ทาง Cointelegraph พูดถึงตอนนี้ก็จะมีอยู่ 5 ตัวเนาะที่เขาเข้าไปโฟกัสกัน ก็จะมี BTC นะครับ มี ADA มี AXS นะครับ มี Link นะครับ แล้วก็มี FTT นะฮะ อันนี้เขาก็มาพูดถึงว่ามันน่าจะมี community มีความต้องการของตลาดนะครับ ในฝั่งของ Spot Market นะครับมากขึ้นนะครับสำหรับ 5 ตัวนี้นะครับ ก็มา sharing เป็นความรู้กับเพื่อนๆลองไปดูกันต่อเนาะนะฮะ อีกอันนึงนะครับ ก็คือตัวเมื่อกี้นะก็คือข่าวที่ผมพูดถึงไปนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่อยากจะให้เพื่อนๆเห็นเลยก็คือตัว Michael Saylor นะเขาก็ออกมาพูดว่า ตัว Bitcoin เนี่ยบอนเนี่ยก็คือพันธบัตรนะครับของ Bitcoin ที่ทางรัฐบาลเนี่ยเขาบอกว่า not quite ready ก็คือมันยังไม่พร้อมนะที่จะนำตัว Bitcoin เข้าไปค้ำนะครับสำหรับตัวพันธบัตรต่างๆนะครับที่จะออกโดยรัฐบาลอะไรเงี้ยนะครับเขาก็ออกมาประกาศมาพูดเนาะซึ่งตรงนี้ก็จะต้องใช้เวลานะครับในการที่จะ ปรับนะครับหรือว่าคนที่เข้าใจตัว Bitcoin มากขึ้น หรือว่าทางรัฐบาลนะครับที่จะเข้ามา ในตัว community นี้นะครับก็จะต้องใช้เวลานิดนึงนะฮะคราวนี้อีกข่าวหนึ่งนะครับที่ ผมอยากจะพูดถึงในฝั่งของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยที่เป็นประเด็นแล้วก็มีคนเข้ามาพูดในเรื่องนี้เยอะเลยก็คือตัว ความผิดพลาดเนาะในการขายตัว NFT ออกไปนะครับของตัวระบบเนาะหรืออาจจะเกิดขึ้นจากการแฮ็กหรือเปล่านี่ไม่ชัวร์เนาะของตัว ลิงอ่ะนะครับชื่อว่า Bored Ape นะครับตรงเนี้ยที่เขาขายไปในราคา 115 ดอลลาร์นะครับใน OpenSea นะครับโทษทีใน OpenSea เนี่ยเขาขายไปประมาณ 115 ดอลลาร์ซึ่งถ้าเกิดคิดเป็นเงินไทยอยู่ประมาณ 3,000 บาทนะครับจากตัว Bored Ape ที่เป็น NFT เนี่ยราคาประมาณเกือบ 10 ล้านอะประมาณ 10 ล้านได้นะครับก็ขายออกไปในราคา 3,000 กว่าบาทเองนะครับคนที่ซื้อไปก็อาจจะเอาไปทำกำไรต่อได้เนาะอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์ว่าที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับแต่ก็เอามาเล่าให้เพื่อนฟังว่ามันมีปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับเพราะมันเกิดจากการตัวบิดราคาผิดนะผมว่านะของตัว DAI อะนะครับเนี่ยที่เขาเขียนว่าเขาจ่ายไปด้วยใช้ตัว DAI จ่ายซึ่ง DAI เนี่ยก็จะเป็น stable coin นะครับอีกหนึ่งอันเนาะที่ใช้กันนะครับนอกจาก USDT หรือว่า USDC หรือว่า BUSD อะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นตัว stable coin หนึ่งอันที่คนใช้กันในโลกคริปโตนะครับคราวนี้อีกข่าวหนึ่งนะครับที่อยากจะพูดถึงของฝั่งยูเครนรัสเซียเนาะที่เกิดขึ้นตอนนี้นะฮะก็ทางยูเครนเนี่ย ได้ออกมาเหมือน พูดถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนาะแล้วก็รัสเซียเขาก็ได้ออกมาพูดเหมือนกันว่า มีการโจมตีเกิดขึ้นในรัสเซียนะครับใน Inside รัสเซียเนี่ย ก็คือเขาบอกว่าการโจมตีครั้งนี้มันเหมือนมาจากทางฝั่งของยูเครนนะครับซึ่งสถานการณ์เนี่ยมันก็ยังยืดเยื้อกันไม่จบกันสักทีเนาะในฝั่งของ Wall Street Journal เขาออกมาพูดเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นข่าวเนาะของวันที่3นะครับที่เรามาอัปเดตเพื่อนๆในฝั่งของคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market นะครับในสถานการณ์ต่างๆก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะก็จะพยายามมาอัปเดตข่าวทุกๆวันนะครับให้ได้ในฝั่งของลองลงทุนของเราและสู่ข่าวในวันนี้กันนะครับอันแรกเลยนะครับก็เป็นหนังใน Netflix เนาะที่ชื่อว่า Trust No One อยากให้เพื่อนๆไปดูกันมากๆเพราะว่าพูดถึงเรื่องความปลอดภัยของเหรียญของเราของเงินของเรานะครับหรือว่าความมั่งคั่งของเราก็คิดว่าน่าจะเหมาะสมกับเพื่อนๆนักลงทุนในฝั่งของคริปโตกันนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็คือข่าวนะครับที่มี Impact มีผลกระทบต่อ Bitcoin Altcoin นะครับที่มีทั้งฝั่งบวกลบเนาะนะฮะแล้วก็เรื่องของยูเครนรัสเซียนะครับที่กำลังยืดเยื้อกันอยู่ไม่จบสักทีเนาะ เพื่อนๆที่เสพข่าวในฝั่งนี้ก็อาจจะต้องใช้วิจารณญาณในการเสพข่าวกันมากขึ้นนะครับและเพื่อนคนไหนที่ชอบคลิปของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ